สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเข้าสู่ random อยู่ดีๆ แฟนเก่าก็ทักมา พร้อมแคปชั่นว่าคิดถึงนะ แค่เนี้ย หมายความว่ายังไงอะ เขาทักแค่เนี้ย คิดถึงนะ โอ้โห ชาวธาตุไฟหัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมคิดไปเลยเถิดตะเลิดไปถึงปากซอยละ เฮ้ย คิดถึงคืออะไร คืออะไร อยากกลับมา หรือไม่อยากกลับมา หรือเขียนเฉยๆ หรือยังไง อะไร นั่นแหละค่ะ วันนี้จึงมาในหัวข้อ random นี้นะคะ กับหัวข้ออีกครั้งย้ำชัดๆ กับเขาเรียกว่ากระตุกหัวใจชาวธาตุไฟดีกว่านะ อยู่ดีๆอ่ะ แฟนเก่าก็ทักมา พร้อมแคปชั่น คิดถึงนะ เขียนแค่นี้ด้วยนะ เขียนแค่นี้ด้วย หมายความว่าอย่างไร เอาซะเราไปไม่ถูก เจ้าของพลังงาน random นี้นะคะ คือชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วย 3 ราศี คุณใช่ไหม ราศีเมษจ้ะ ราศีสิงห์จ้ะ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟังพลังงาน random นี้ไปพร้อมๆกันนะ อ่ะ มาเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนน่ะ จะต้องบอกว่าช่วยเปิดราศี ช่วยเปิดนักษัตร จัดไป แฟนเก่า นึกถึงแฟนเก่าให้ดี เก่านานแค่ไหน จำราศีเขาได้ไหม จำนักษัตรเขาได้หรือเปล่า เดี๋ยวขยี้ด้วยตัวเลขอีกนะคะ นี่บ่งบอกให้เลยนะคะ ว่าเป็นราศีใดนักษัตรใดนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวธาตุไฟทั้งหลายนะคะ เข้าสู่ช่วงแห่งโลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot กับการ random อยู่ดีๆ แฟนเก่าก็ทักมา เราไปดูกันค่ะว่าเขาและเธอคนนั้นราศีอะไร นึกถึงแฟนเก่าให้ดีๆ นึกย้อนไป ย้อนไป ย้อนไป อยากรู้ยัน puppy love ช่วงอนุบาลก็นึกย้อนไปเจ้าค่ะนะคะ ราศีแฟนเก่าของคุณเป็นกลุ่มอยู่ในราศีเมถุน ราศีตุล และก็ราศีกุม โอ้โห เมถุนตุลกุมเข้ามาแล้วนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ เราไปดูนักษัตรกันต่อนะคะ ทีนี้พลังงานเนี้ยมันโอ้ยืนยันเป็นเมถุนตุลกุมแค่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามีนักษัตรที่ชี้นำหรือว่าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของนักษัตร ขาน เถาะ วอกระกา มีมะเสงกับจอเข้ามา นี่คือพลังงานของนักษัตรทีนี้คนที่เพิ่งติดตามอาจารย์ใหม่เนาะก็จะงงว่าเอายังไงคะ ถ้าตรงแค่ราศีใช้ได้แล้วค่ะ ฟังตลอดทั้งคลิปไปได้เลย แต่ถ้าตรงแค่นักษัตรก็ถือว่าเป็นพลังงานที่คุณอยากรู้เรื่องราวของคนรักเก่ากับแคปชั่นของเขาคำว่าคิดถึงนะ ตรงแค่นักษัตรก็ได้นะคะ ฟังได้เลย แต่เขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นแฟนเก่าของคุณน่ะ คุณนึกแล้วนึกอีกอุ้ยตายแล้ว ตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรอยู่ในคนเดียวกันมีตัวเลขเข้ามา2ตัวมีตัวเลข2กับตัวเลข0เอ๊ยยังไงเลข2นะคะบางทีอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขานะคะเขามีความผูกพันหรือว่าเป็นวันเกิดเขาไหมเขาหรือว่าคุณกับเขามีความผูกพันกับคำว่าวันจันทร์ไหมแล้วก็มีคำผูกพันเกี่ยวกับคำว่ากุมภาพันธ์ไหมแล้วก็คำว่า2002อาจจะประกบติดกันเพียงแค่สลับที่เป็น2002วันเดือนปีเกิดเขานะคะอาจจะเป็นวันเกิดหรือวันที่เราคบกันวันที่เราสารภาพรักหรือวันที่เราเลิกกันหรือจำนวนวันจำนวนปีจำนวนเดือนที่เราอยู่ด้วยกัน ลองดูซิเลข2ตัวเดียวหรือว่าอาจจะมี2002เข้ามาประกบเบอร์มือถือเบอร์ลงท้ายเลขที่บ้านนะคะ4ตัวหลังนะคะทะเบียนรถห้องเช่าคอนโดชั้นฟอร์ที่อยู่ตัวเลขนั้นมีความผูกพันอะไรคะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ตัวเลขระหว่างเราหรือมันเป็นเรื่องของเราทั้งคู่กับตัวเลขนั้นอะลองนึกให้ดีๆนะคะไปขยายความต่อค่ะว่า แหมแคปชั่นนะเขียนว่าคิดถึงนะมือลั่นมือลั่นเรามือลั่นพาใจเราดังเปาะเลยเราลั่นตามเลยทีนี้เราลั่นเขาเรียกว่าลั่นไปไกลเลยคิดไปไกลเลยแล้วมันก็เงียบไปพร้อมทิ้งแคปชั่นว่าคิดถึงนะ อะไรกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ บรรทัดที่2ที่ผู้ทำนายจะเปิดเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ทักเฉยๆหรือคิดอยากหวนคืน เดี๋ยวรู้กันนะคะใบแรกมันต้องดีนะถ้าใบไม่ดีนี่มันกลายเป็นว่าไม่อยากทักเฉยๆหรือเปล่ามือลั่นหรือเปล่ากวนประสาทหรือเปล่านะคะ พลังงาน random นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเพราะว่าเป็นการ random นะคะโชคชะตาหรือความบังเอิญพาคุณมานะคะอาจจะทำให้คุณได้เจอ random นี้และอาจจะได้ฟังนะคะบางช่วงบางตอนอาจเป็นเรื่องราวของเราหรือ อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ได้เจาะจงดวงคุณนะคะฟังไว้เป็นแนวทางเปิดใจกว้างๆค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงคุณและคุณอาจจะมาฟังเพื่อความบันเทิงเริงใจล้วนๆไม่ได้ฟังเพื่อดูดวงแต่ฟังเพราะว่าไม่มีอะไรจะฟังฟังเพลินๆหรือมาอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกการรับฟังนะคะเราไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ต้องกังวลไม่ใช่เราก็ได้นะมันก็ไม่ใช่เราก็ได้นะอาจจะไม่ตรงเราก็ได้นะอ่ะ เริ่มฉีกยิ้มเลยเริ่มลุ้นไปกับไพ่ใบนี้ค่ะทักเฉยๆหรือคิดอยากกลับทิ้งไว้คำว่าคิดถึงนะไอ้ประเภทคิดถึงนะหรือบางทีกดหัวใจเนี่ยอะไรแล้วยิ่งเป็นคนรักเก่าไม่คิดบ้างหรือว่าเราจะคิดไปไกลพลังงานแรกคือ เขารู้สึกว่า พอทักไปแล้วอะ กดหัวใจไปแล้วอะหรือว่าพูดพิมพ์คำว่าคิดถึงไปแล้วอะ ดันกังวลใจ กลัวขึ้นมาซะงั้นต่อมความกลัวเฮ้ยไม่น่าเลยหลอกหลอนเขาซะงั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาทำไปช่วงเวลานั้นอะพิมพ์ไปแล้ว คืออยากพิมพ์หรือส่งผิดหรือยังไงขอดูอีกใบขอดูอีกใบเพราะเขารู้สึกตระหนกตกใจรู้สึกกังวลใจกับสิ่งที่ทำลงไปรู้สึก ไม่โอเคขอดูไพ่พลังงานที่สองค่ะ โอเค อีหนูเอ้ย สุภาพบุรุษสุภาพสตรีทั้งหลายที่กำลังดูแรนดอมนี้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์มิติชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง เขา กดผิดคน ส่งผิดคนเจ้าค่ะอ้าวแล้วรู้ได้ยังไงนี่ไงคะ เขาตระหนกตกใจเขากังวลใจแล้วสิ่งนั้นนะผิดไปแล้วแล้วก็อาจจะถูกทำโทษหรือว่ากลัวแฟนกลัวคนรักกลัวแฟนคุณว่าคุณอาจจะมีแฟนแล้วกลัวแฟนคุณว่าหรือเปล่ากลัวแฟนเขาว่าหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้มีเจตนาแต่มันส่งผิดไปแล้วผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดฝาเขาตระหนกตกใจมากๆทีนี้ทุกคนก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะบอกว่าโหยจบแบบ happy ending ไม่ได้หรออุ้ยถ้าคุณซื่อสัตย์ต่อไพ่และคุณทำสายนี้มาโดยตรงนะศรัทธาไพ่นะไพ่ยิปซีนะคุณจะไม่มีวันพูดบิดผิวจากหน้าไพ่ แล้วหัวข้อเราอาจารย์นะก็อยากจะจบให้มันสวยว่าเขาคิดถึงแต่เขาขึ้นมาแบบเนี้ยเขาตกใจแล้วเขารู้สึกผิดไปแล้วแล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงดีขอโทษคุณดีไหมแฟนคุณจะว่าหรือเปล่าหรือแฟนเขาจะมาหรือถ้าเขาโสดอุ้ยส่งไปได้ยังไงเขาตระหนกตกใจมันเหมือนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเขา กลัวว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิดพลาดมากๆหรือว่ามันผิดคนผิดที่ผิดเวลา มันเป็นประมาณนั้นขอไปต่ออีกสักใบหนึ่ง ใบนี้แอบมีอมยิ้มได้นะคะตอนแรกเหมือนตระหนกตกใจเหมือนส่งผิดคน แต่จริงๆแล้วมันก็ส่งผิดคนนั่นแหละแต่ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอเวลามันผ่านไปเนี่ย มันไม่ได้มีความโกรธเกลียดมันไม่ได้มีปัญหามันไม่ได้ค้างคาเรื่องของปัญหาและอุปสรรคแล้วมันก็ไม่ได้จดจำจะเครียดแค้นแต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นไรเนาะไอ้คำว่าคิดถึงก็คือไพ่พลังงานนี้แหละค่ะคำว่าคิดถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเรารู้สึกว่าส่งไปโดยไม่คิดหรือว่า พิมพ์เล่นๆแล้วเผลอกดโดนอะไรก็ตามแต่เขากังวลใจมากแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นความผิดพลาดที่เขาควรต้องได้รับโทษหรือว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่ากับคำว่าคิดถึงที่เขาส่งไปหาคุณหรือบังเอิญคุณได้รับนะคะไพ่ใบนี้นะคะเขามองว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจริงๆนะคะและเขาก็แอบคิดไปอีกว่าตอนนี้คุณอาจกำลังคิดมากหรือว่าคุณอาจกำลังจะบล็อกเขาแล้วก็ได้หรือคุณอาจจะปิดกั้นเขาแล้วก็ได้เขารู้สึกว่าเขาขอโทษตอนนี้คุณมีลวดหนามในสมองในความคิดนั่นหมายความว่าเนี่ยเขามองคุณนะซึ่งเขายังไม่ได้รู้ความรู้สึกของคุณที่แท้จริงเพราะเขายังไม่ได้คุยกับคุณแต่เขารู้สึกไปว่าสิ่งที่เขาทำมันแย่ คำว่าคิดถึงอ่ะมันเป็นเจตนาที่ดีนะคะและแต่เขารู้สึกว่าคุณอาจจะโกรธเขาเกลียดเขาอยู่แล้วก็อาจจะบล็อกหรือว่าอาจจะปิดกั้นอะไรไปตลอดเลยนะคะเขารู้สึกว่าเขาแย่แน่ๆพลังงานนี้คือเขาไม่ได้มีเจตนานะถ้าคุณมีแฟนอยู่เขาก็ไม่ได้มีเจตนานะ อย่าคิดติดลบนะคือเขาพยายามแบบเขาคงไม่คิดติดลบหรอกนะเขาพยายามคิดแทนคุณว่าคุณคงไม่โกรธเขาหรอกนะนะคะแต่สิ่งนี้มันคือเนี่ยคือไพ่ผิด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 มีไพ่ความคิดถึงอยู่ใบเดียวนั่นหมายความว่าเขากำลังกังวลใจและสารที่ส่งมาหาคุณเนี่ยมันไม่ได้มีชู้สาวเลยมันอาจจะเป็นมิตรภาพเป็นความคิดถึงของเพื่อนคนนึงแต่พอส่งไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเขามีแฟนหรือเปล่า หรือว่ายังไงส่งไปแล้วจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าส่งไปแล้วมันจะทำให้เกิดใครเดือดร้อนไหมส่งไปแล้วคุณจะคิดอะไรหรือเปล่าคือมันเหมือนมีความตกใจพิมพ์เอาไว้บางคนพิมพ์แล้วก็ดีลีทลบบางคนพิมพ์แล้วก็ลบไม่ส่งบางคนพิมพ์แล้วก็ลบไม่ส่งแต่จังหวะนั้นมือไปโดนส่งขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขาคิดถึงเราอยู่ใช่ไหม ใช่ มีมุมมองของความคิดถึงมีมุมมองของความทรงจำที่ดีเท่านั้นเลยไม่ได้มีความทรงจำที่แย่เลย ทีนี้ มันก็เลยแบบว่าเอ๊ะ สิ่งที่ทำลงไปมันผิดพลาดอะไรหรือเปล่าคือเขาเหมือนกับว่าเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกันนะคะแล้วเขาก็คงอยากจะรู้ว่า คุณเป็นยังไงบ้างหรือ มันเหมือนว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแล้วก็ไม่ได้คิดแล้วพอส่งไปแล้วมันเหมือนกับว่าเขารู้สึก กลัวรู้สึกแย่รู้สึกว่ามันไม่โอเคที่จะต้องส่งไปนี่ไงเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะส่งอ่ะแล้วเขาอาจจะได้รับผลของการกระทำคืออาจจะมีปัญหาตามมาซึ่งปัญหาเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะคิดว่ามีปัญหาอะไรมันอาจจะมากมายก่ายกองก็ได้มันอาจจะทำให้เขาถูกบล็อกจากคุณหรือว่าคุณปิดกั้นเขาหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างเรื่องของเขาอาจจะโอ้โหไปนู่นไปนี่คือเขาบอกตายแล้ว มันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่โอ้ยเขาช่างทำอะไรผิดพลาดเป็นตัวนี้เขากำลังเครียดแล้วก็เครียดมากๆด้วยเครียดไม่รู้จะเครียดยังไงนะตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าถ้า มันเหมือนกับว่า เขากังวลใจเกี่ยวกับคุณ แล้วก็กังวลใจกับสิ่งที่ส่งไปแค่นั้น แต่ก็ไม่กล้าที่จะพิมพ์อะไรต่อ เขากำลังโทษตัวเองว่าทำไมไม่คิดให้ดีก่อน หรือว่ามือมันเผลอกดไป บางทีนะ มันเหมือนกับว่าเขาพิมพ์แล้วลบอย่างเงี้ย หรือว่าเขาพิมพ์เอาไว้อย่างเงี้ย แล้วจังหวะไปหยิบนู่นหยิบนี่ อ้าวเผลอไปกดส่ง บางทีก็อาจจะพิมพ์ให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เขาบอกโอ๊ยทำไมเขารู้น้อยไป ทำไมเขาพิมพ์ไง แต่เขาไม่กล้าที่จะดำเนินการต่อนะคะ เขารู้สึกว่ามันแย่แล้ว หรือถ้าคุณไปคุยว่า เอ้ย คนนี้ส่งมานู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาไม่ได้มีเจตนา คือพลังงานตรงนี้เหมือนเขากังวลใจคนรอบข้างทั้งหมดนะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราเสพข่าวว่าแฟนเก่ากลับมาแฟนใหม่ <laughs> ตามไปจัดการแฟนเก่าอะไรแบบนี้มันก็อยู่ในหัวของพลังงานของเขาได้นะ เพราะใบแรกเขาติดลบเลยอ่ะเขากลัวถูกกระทำถูกด่าถูกว่าเฮ้ยมันไม่ควรอ่ะ ตอนเนี้ยพอมารู้สึกตัวตอนเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมการที่แย่เป็นคนที่แย่ละ รู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปน่าจะเป็นอุปสรรคกับตัวเองได้นะคะ นี่ไง เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปมันน่าจะเป็นอุปสรรคและน่าจะอาจจะเกิดเรื่องใหญ่สุดคาดเดาหรือว่าโอ้โหจินตนาการไปไม่ถึงมันอาจจะต้องมีเขากังวลใจมันต้องมีอุปสรรคแน่ๆนะคะที่มันจะส่งผลต่อตัวเขาแน่ๆโอ้โห Tower ตึกถล่มเลยแล้วมันจะหนักหนาสาหัสไหมแสดงว่าเจตนาของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าชู้สาว มันไม่ได้เจตนาว่าจะต้องหวนคืนแล้วทีนี้เรากำลังพยากรณ์ว่าทักเฉยๆหรือคิดอยากจะกลับมาหาคุณเป็นการทักแบบมิตรภาพของความเป็นเพื่อนมากกว่าขอดูใบสุดท้ายนิดนึงนี่ไงแฮงแมนกังวลใจในสิ่งที่ทำไปแต่ว่ามันทำไปแล้วอ่ะมันก็ต้องรับผลของการกระทำเขาก็ต้องตั้งรับให้ดีๆอย่างมีเหตุและผลไม่ให้สติหลุดแต่เขาอยากยืนยันว่าเขาปรารถนาดีต่อคุณและเป็นความรู้สึกที่ดีในเวลานี้คือเราจะเลิกกันนานหรือว่าเลิกกันด้วยเหตุผลใดใครจะผิดใครจะถูกเรามันเหมือนเวลามันช่วยทำให้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันเหมือนให้อภัยกันได้อโหสิกรรมกันได้ยกโทษกันได้แล้วมันเหมือนกับว่าเรากลับมาคุยกันได้นะแต่คงไม่ใช่ชู้สาวแค่ความรู้สึกช่วงหนึ่งที่ดีๆนะคะบางครั้งในตอนนี้เขาอาจจะแบบทักคุณแล้วต้องการแบบคำปรึกษาที่คุณเก่งเขาไม่เก่งเขาอยากจะได้คำปรึกษาจากคุณก็ได้คือมันเป็นเหมือนการความรู้สึกของเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังจะช่วยเพื่อนหรือว่าอยากจะทักเพื่อนแบบนี้มากกว่าแต่มันผิดพลาดอ่ะมันไม่ใช่ชู้สาวอ่ะถ้าคุณกำลังคิดเรื่องชู้สาวว่ามันก็ไม่ใช่ไงแล้วทีนี้คุณก็บอกว่าจบแบบ happy ending ไม่ได้หรอไม่ได้หรอกมันก็เป็นไปตามหน้าไพ่แหละผู้ทำนายก็ต้องยึดมั่นสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณศรัทธาในไพ่ยิปซีนะคุณก็ต้องไปตามท่วงทำนองที่เขาพยายามพยากรณ์ให้เราแล้วคุณ random มาเจอด้วยนะ คุณบอกว่า ไม่เอาอ่ะอยากให้เขากลับคืนมา คงต้องไปต่อว่าดูซิว่าจะลงเอยแบบไหนแล้วนะคะ เขาจะมาพร้อมความรักหรืออุปสรรคถ้าเขามองว่าเขาอ่ะมาเป็นมิตรภาพมาเป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วไม่ได้มีเจตนาแล้วไอ้คำว่าคิดถึงของเขามันคืออะไร ปุ๊บโอ้โหสับสนอลหม่านตอนนี้เขาก็ให้คำจำกัดความหรือตอบคุณไม่ถูกแล้ว เขาคิดว่าสิ่งที่เขาส่งไปมันคือความวุ่นวายวุ่นวายใจแล้วหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นคนรอบข้างเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยแต่มันลบไม่ทันหรือว่าส่งผิดแล้วไม่รู้ว่าส่งผิดหรือว่าความคิดถึงเนี่ยอยากจะพิมพ์ต่อแต่มันดันเผลอกดส่งไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าทำยังไงจะพิมพ์ต่อหรือพอแค่นี้หรือจะไปหรือยังไง หรือมีปัญหาอะไรไหมเนี่ยมันคิดได้หมดคุณเคยแบบว่าส่งผิดแล้วแบบ เฮ้ยเอาไงดีวะรอให้เรื่องมันเกิดก่อนแล้วค่อยเคลียร์ดีกว่ามันก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นคือ จับต้นชนปลายไม่ถูกจะแก้ตัวยังไงก็ยังไม่มีเหตุและผลคือตอนนี้เขามีแต่ความกลัวและความกังวลใจนะคะแล้วกลัวว่าคุณจะคิดมากมายนะคะแล้วกลัวแบบว่าไปแชร์ให้เพื่อนแบบโอ้โห คือเหมือนกับว่าเขากังวลใจอะค่ะเขาไม่ได้มีเจตนาชู้สาวถ้ากังวลใจขนาดนี้จะไม่ชู้สาวนะคะแต่กลัวการเข้าใจผิดมากๆแสดงว่ามันอาจจะส่งผิดหรือห้วนเกินไปนะคะไพ่ใบต่อมาค่ะ เขากำลังมองว่าจะมีใคร ไม่พอใจไหมถ้าไม่มีใครไม่พอใจเนี่ยหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขายินดีที่จะขอโทษ เขายินดีที่จะบอกเหตุและผลให้ทุกคนได้รับทราบว่าเจตนาของเขาอะไม่ได้แบบว่าอยากจะไป หวนคืนนะไม่ได้อยากจะคิดชู้สาวหรือไม่ได้แบบว่าหมาหยอกไก่หรือหัวงูอะไรใดๆนะเขายินดีอธิบายนะอธิบายด้วยสุจริตใจว่าการส่งนั้นคือมิตรภาพมิตรภาพจริงเหรอนี่ไงชัดเจนค่ะไพ่ยืนยันเป็นมิตรภาพของความเป็นเพื่อนของความรู้สึกที่ดีหรือว่าเราอาจจะทักทายเพื่อขอความช่วยเหลือบางอย่างนะคะว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะคุณมีคำแนะนำดีๆให้กับเราเรื่องนี้ไหมคือมันเหมือนกับว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่าเป็นพลังงานของการเกื้อกูลกันจากอดีตที่เคยรักกันกลายมาเป็นเพื่อนร่วมโลกกันในเวลานี้นะคะ เขาหวังว่ามันจะทำมันไอประโยคนี้มันจะไม่ก่อกวนใจคุณจนทำให้คุณคิด ไปไกลหรือว่าคิดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า คุณเป็นคนนะเขามองว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนน่ารักแล้วคุณเป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็โรแมนติกมากๆเขาก็เลยกังวลใจว่าประโยคของเขาจะสร้างความกวนจิตกวนใจหรือว่าจะทำรบกวนอะไรคุณหรือเปล่าแล้วมันเป็นพลังงานว่าเนี่ยทับกับไพ่พลังงานของเขาเนี่ย ที่เขาคิดคือเขากลัวว่าคุณจะบล็อกเขาปิดกั้นเขาไปโดยถาวรเลยนะคะหรือว่าใดๆก็ตามคือถาวร เขาอยากจะอธิบายนะคะเขาอยากอธิบายอยากจะให้ทุกอย่างมันชี้ชัดว่าเราเป็นมิตรเราเป็นเพื่อนกันได้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่หันหน้าไปคนละทางนั่นหมายความว่าคือเราไม่สามารถที่จะเป็นคู่รักได้แต่เราเป็นเพื่อนกันได้นะ เราสามารถเดินเส้นทางของความรู้สึกที่ดีบนฐานะของความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แม้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเคยเลิกกันหรือว่าไม่ดีต่อกันแต่ถ้าให้มองย้อนกลับไปเราก็เคยรักกันนะคะไพ่ใบต่อมาเขาหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขาทำหรือว่าเผลออะไรขึ้นไปเนี่ยเขาหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเขาจะหายเครียดน้อยลงแล้วก็ขอเขาก็อยากปรารถนาว่าคุณจะไม่คิดซับซ้อนหรือจงเกลียดจงชังเขาต่อไปนะคะโอ้โหนี่ไง แล้วก็ไม่ทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าปิดกั้นหรือว่า ส่งเมสเสจกลับไปในเชิงของการถากถางเยาะเย้ยหรือด่าทอเขารับได้นะเพราะเขาผิดจริงๆแต่เขาขออธิบายด้วยเขารับได้นะถ้าคุณจะไม่พอใจกับประโยคนั้นหรือมีข้อสงสัยเขายินดีอธิบายแล้วเขาก็จะแก้อุปสรรคนั้นนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะรู้เขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้ชีวิตของเขาไปในทิศทางที่ดีเนาะทำงานทำนู่นทำนี่นะคะมีมุมมองการทำงานที่ดีเรามาคุยกันไหมว่าเวลาที่เราห่างกันไปเนี่ยเราไปทำอะไรกันมาบ้างเนาะแล้ววันหนึ่งถ้าคุณเดือดร้อนฉันเดือดร้อนหรือมีอุปสรรคมีอะไรให้ช่วยแล้วช่วยได้นะตามสมควรตามความเหมาะสมนะคะไพ่ใบนี้อยากติดต่อคุณเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าการติดต่อครั้งนี้มันสร้างความ มันอาจจะมีปัญหาแล้วเขาก็จะระมัดระวังมากขึ้นในการที่จะส่งอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะเขาก็จะระมัดระวังมากขึ้น เขาก็จะพยายามทบทวนข้อผิดพลาดตรงนี้เพราะเขารู้สึกเครียดจริงๆไม่มีเจตนาใดๆเลยมีแต่ความรู้สึกที่ดีนะคะความรักมันไม่ควรหันหลังหันหน้าแบบนี้นะคะแต่เขามองว่าเราสามารถส่งใจให้ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งได้ดังนั้นหัวข้อนี้ถ้าถามว่าทักเฉยๆหรือคิดอยากกลับน่าจะเป็นความผิดพลาดบางอย่างหรือการห้วนเกินไปหรือการไม่กล้าที่จะอธิบายต่อมากกว่าหรือการเพิ่งมานึกขึ้นได้มันอาจจะมีปัญหาเลยเลือกเงียบดีกว่ามันจะเป็นอารมณ์นี้มากกว่าแต่อยากกลับมาหรือฟื้นความสัมพันธ์ไม่น่าจะเป็นได้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะเขามาพร้อมความรู้สึกที่ดีในฐานะมิตรเท่านั้นนะคะเพื่อนคนหนึ่งบนโลกใบนี้นะคะอยากช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เพราะครั้งหนึ่งเราเคยรักกันนะคะทีนี้ใครรู้สึกว่าแรนดอมนี้ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินเนาะ ดีอะฟังแล้วก็ขำๆสนุกสนานกันไปอะนะคะหรือว่าทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความผิดพลาดบางอย่างนะคะสามารถกดปุ่มหัวใจที่เป็นรูปตัว S นะคะตัว S ตรงกลางเลยที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นปุ่มนี้นะคะ เป็นการอุปถัมภ์ค้ำคูณแรนดอมนี้โดยเฉพาะเลยเรื่องระดับความพึงพอใจเรื่องระดับการสนับสนุนนะคะเป็นสินน้ำใจได้เลยนะคะก็ขอบคุณมากๆขอให้คุณมั่งมีสีสุขค่ะใครอยากแชร์พลังงานนี้ได้ปลดเปลื้องความคิดความทุกข์นะคะหรือเบาสมองดีหรือว่าสนุกหรรษาดีหรือว่าเอ็นดูอาจารย์สามารถแชร์เป็นพลังงานบวกแชร์เป็นวิทยาทานและแชร์เป็นค่าครูได้เลยผู้ให้ผู้แชร์ย่อมได้รับกลับมาเป็นความสุขความเสียงหัวเราะและความชื่นมื่นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า